นะที่ตา
เฮ้ยไอ้นุ
ว่าไงพี่
ตอนนี้เองอัดคลิปอยู่ปะ
เออตอนนี้ยังพี่
เฮ้ยดีเลยว่ะพี่มีแบบหนึ่งจะมาแนะนำเองพอดีเลยนาง
เอ้ยแบบอะไรวะพี่
แบบนั้นเหมาะกับเองแบบสุดๆเลยอ่ะเหมาะกับคนขี้รันอย่างมึงดีอ่ะ
อ่ากูเข้าแล้วไหนวะพี่
แบบมันไม่ชื่อว่า untitled tag game
ที เขาจ่ายไหมเนี่ย
ไม่จ้าหรอกนี่ไงมาแล้วก็มาอยู่ในสู่หน้าเกมพอดี เนี่ยมันคือแบบว่าแบบที่เหมาะสำหรับมึงจริงๆเลยน้องแบบเนี้ยพี่บอกเลยว่ายกนิ้วให้เลยหนึ่งนิ้ว
เฮ้ย
ก็ในแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแบบแนววิ่งนะครับแต่ว่าในการที่มันวิ่งอ่ะคือมันไม่ได้มีแค่นั้นเว้ยมันจะมีแบบว่ามีโหมดให้เราเลือกเลยอ่ะแบบเนี้ยแม่งของโคตรดี
อย่าบ้าสับเลย
Yes, sir.
อย่างเช่นมันจะมีในเรื่องของโหมดการวิ่งแปะแข็งหรือว่าจะเป็นโหมดที่ตอนนี้ที่กำลังดูอยู่นะครับผมนั่นก็คือโหมดของบอมนั่นเองนะครับผม ในส่วนของโหมดของของบอมอ่ะมันก็คล้ายๆกับไออะไรนะ ที เอ็น ที Tag ปะก็คือเนี่ยไอเนี่ยมันจะมีระเบิดอยู่บนหัวนะครับแล้วมันก็ต้องไปไล่แปะคน
อ๋อ
เออถ้ามันแปะสีแบบว่าเขาเรียกว่าถ้ามันแปะคนไม่ได้ก็คือ ระเบิดไอ้น้องโอริโอ <laughs> นั่นแหละครับก็จะแบบเมื่อกี้เลยอ่ะเออ ก็คือมันจะหาผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแหละไอ้โหมดบอมนะครับผมมันจะมีหลายโหมดมากคือตอนนี้กูเพิ่งเข้ามาแล้วกูกลายเป็นผีไงแบบว่า
เอ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอนเฮ้ย มาแล้ววะ มาเลือกกันโหมดกันดีกว่าหุ้ยคนเลือกคลาสสิกอย่างเยอะกับ
เฮ้ย
freeze ไอโหมด freeze ก็คือน้ำแข็งมันเป็นการแปะแข็งเออแต่รู้สึกคลาสสิกน่าจะเยอะที่สุดเลยว่ะ
ปีศ
ก็เลือกคลาสสิกตามเขาไป
Okay.
ไม่รู้มันคือยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไอ้นาง
เอ้ย Let's go
Five minutes later.
ตื้อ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  อะไรก็เพลงมันสนุกนี่หว่าเพลงเกมอ่ะ
เปล่าก็ไม่ได้อะไรก็เอ้ยสนุกจริงพี่มาแล้ววะ
เออเฮ้ย
เราเป็น tagger คืออะไรวะ
คลาสสิกคืออะไรอ่ะ
พี่ต้องแตะเหรอ อืมพี่ต้องแปะแน่เลยว่ามันบอกให้พี่ tag อืมนี่กูเป็น runner แล้ว
คลาสสิกคือหมวดแบ่งสีเหรอหรืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ มันคล้ายๆแปะว่ะพี่รู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆแบบแปะตัวไอ้น้องแยกร่างเลย
เอ้ย
กดตัวจีดูในการแยกร่างไม่รู้ว่าเรียกว่าร่างโคลนไอ้น้อง ไอ้นี่เป็นไรอ่ะจะเป็น runner อยู่ปะ
มาผมเป็น runner อยู่ผมเป็นตัวสี
โอ้เราจะไปแปะแม่งแล้วก็อดเลยเมื่อ
เออเฮ้ยเฮ้ย
คือตอนนี้มันเป็นโหมดของคลาสสิกก็คือในโหมดนี้ก็คือผมต้องวิ่งนะครับผมวิ่งหนีไม่ให้ผมโดนแปะนะครับผมคือไม่ให้ผมโดน tag อะเนี่ยข้างหลังกำลังไล่ผมมาอยู่กูเปลี่ยนตัวไว้นะ แต่อ้าว มันแปะกู อืมไม่มันแปะกูแล้วไอ้ดูมันอยู่ไหนนะ โอเค
เออเฮ้ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกครับไม่บอกครับไม่บอกครับ
อยู่ไหนครับพี่
ไม่บอกครับไม่บอกครับไม่บอก
อยู่ไหนครับพี่ อยู่ไหนครับพี่
อะไรอะไร โอเค
เอ
พี่แก้วทันกูเหรอวะเฮ้ย
อกูนี่มันรักเจ้าไอ้น้องถึงกูจะแบบวิ่งไม่เท่ามึงก็เถอะ step อะ step runner อะ
มึงจะเท่ากูหรือเปล่าเฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะไร
โดนไปไปโดนไป
มั่วทรงมั่วทรงเฮ้ย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเว้ย
เออเออ
เฮ้ยกูตกกูตกอ๋อกูตกเหมือนกันแล้วโอเค
เออเอ้ย อืมอุ้ยกูโดนแปะ
อะไรอะไรเออเอา
อะไรอะไรกูโดนแปะแล้วครับน้อง
โดนแปะอีก
อืม
แม่ง
แต่ไงล่ะน้องเจอ step พี่ไปนี่แบบร้องเลยดิ
เออกูยังรอดมาได้เอ้ยอะไรกูที
เออสามสิบปีเว้ยไม่มีอะไรมากแค่โดดๆนะครับผมโดดแล้วก็หนีให้นานที่สุดตามเวลาด้านบนนะผมถ้าเราโดดครบตามเวลาก็คือเราก็จะ winner นะครับไอ้นางเจ๋ง
ไอ้โหมดคลาสสิกมันไม่ค่อยมีอะไรมากไงเจอโหมดพวกแบบราชาอะไรพวกเนี้ยโอ้ย
อืม อืมก็เรียกว่าลุมเลยลุมตามไอ้นาง
ไม่อยากจะคิด
เฮ้ยสิบวิยังไงเฮ้ยกูจะรอดหรือเปล่าอืมแยกร่างเลยนางแยกร่างไปก่อน หก ห้าเฮ้ยกระโดนเฮ้ยดิกูพิ้วแล้วกูพิ้วโอ้โหเมื่อกี้ใครผ่านหน้าไม่รู้ หนึ่งวิสุดท้ายอืมรอดเลย
นี่อะไรอะโหมดเหรอ
นี่แหละคายนางอันนี้เหมือนแบบ คืออันนี้คือเหมือนจะให้โหวตด่านปะอืม
ด่าน
pick this one โอ้คนเขาแนะนำไอ้นี่เหรอวะแนะนำด่านแรกเลยอะจริง
อันแรก
ผมไม่เติม
โอ้
Robux เพื่อโหวตด้วย
my god
<laughs> ปะเปลี่ยนด่านแล้ววะเดี๋ยวดูดิแต่โหมดนี้คือโหมดอะไรอะคลาสสิกเหมือนเดิมปะวะ ไม่รู้แฮะ ด่านด่านเอ้ยจะเริ่มแล้วเอ้ยเริ่มแล้วนี่ใช่ปะวะ อ๋อนี่ไงยังมาแล้วมีบทให้เลือกนะ
ยังนี่ไงนี่ไงอุ้ย มีบอมอ่ะบอมดีกว่าบอมสนุก
คนเขาเลือกจะเป็นหมาป่าเหรอวะเฮ้ยแต่ผมเลือกบอมมาช่วยโนมาดูดิบอมจะยังไงมีโอกาสเปล่า
เฮ้ย ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ
แต่บอมมันเพิ่งใจนี่เองปะมันเพิ่งจะเล่นกันตอนที่เรารอห้องอะ
เออโอ้
ไม่รู้แหละ
ย
น่าจะไม่บอมก็ slasher รอลุ้นเลยแต่ดูทรงน่าจะ
ดูทรงบอม
slasher แน่นอน
อะไรชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไอ้โหมดของ slasher เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่าไอ้โหมด
ไม่ไม่มีใคร
slasher ก่อนที่จะเริ่มก็คือมันจะเป็นโหมดแบบว่าจะสุ่มคนเป็นหมาป่าแล้วก็ผู้รอดชีวิตนะครับผมคนที่เป็นหมาป่าคือมีหน้าที่ไล่ล่านะ และส่วนคนที่เป็นผู้รอดชีวิตก็คือมีชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับผม ถ้าเราโดนหมาป่าข่วนเหมือนเราจะโดนแบบคล้ายๆแบบแพร่เชื้อด้วยมั้ง
เออ
เราก็จะกลายเป็นหมาป่าแล้วก็ไปไล่ล่าผู้รอดชีวิต
เฮ้ย
อยากเช่นอย่างนี้ไอ้น้อง
เป็นผู้รอดชีวิตไง เออ
อยากเช่น
ตายละ
อย่างนี้ยังไงน้อง แยกร่างก่อน เพราะว่าของจริงมันเริ่มจากที่ต่างหาก มาอยู่กับพี่ดีกว่าไอ้น้อง
ความเร็วแสง
ยืนนิ่งยืนเสร็จหมาป่าดีได้เวลาล่าครับไอ้นาง หมาป่ามันเดินกี่ขาบอกพี่ที
เฮ้ยแปดขาแปดขา
อืม ไปขาโอเคเอ้ย โหพวกชีวิตไม่ยังเยอะจริง ใครเมื่อเมื่อนี่โดนกูได้กูบอกให้ อย่างนี้ไง อย่างเช่นอย่างนี้ไงอืมไปล่าเลยไอ้ดูไม่อยู่ไหนวะเอ๊
ไม่บอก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 
อยู่ไหนครับน้องอยู่ไหนครับน้องหนึ่งท
เออทำอะไรกูทีเอาอะไรกูทีเฮ้ยกูยื่นได้แล้วอืมทำอะไรกูทีขอร้องละ
ี อืม อืมแต่กูยื่นฟันละกันนะ
เอ้ยโอ้ยยื่นจริง
<laughs> สภาพแต่ฟอกเกอร์หนึ่งทีอืม slasher เราจะไล่ล่าผู้รอดชีวิตนะครับผมอืมอีกหนึ่งทีอะน้อง
เอ้ย
ยังไงเฮ้ย
แล้วผมวิ่งเปล่าวิ่งป่อวิ่งป่อเลยแบบชิวจัดอ่ะอืมเฮ้ยหมาบ้าทำอะไรผมทีดิเฮ้ย
เฮ้ย กูหาตัวมึงอย่าพึ่งไอ้น้องไล่ล่าการกูจะฆ่าแพร่เชื้อเดี๋ยวมึงเจอกัน
เออ เออ
อืม
เออ
ได้อีกหนึ่งศพ อืมเอาไปทำเมนูของคนต่อยฮ่าเย่
สกิปไปต่อยสกิปไปต่อยเหรอเฮ้ย
อืมสกิปพี่ต่อยเอ อตื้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 อ
อะไรมาโดนหลังหน้าอะไรเฮ้ย
เอ้ยอะไร
เออเออ
เออ
เออเออ
เออ
โดนกูจูโดนกูจูโดนกูจูแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
เฮ้ย อี
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
อื ม อืม อ้า
เออ
วเอ้ย
เออกูไปแล้วกูไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย เออ
เอออะไรสกิปพี่ต่อยสกิปพี่ต่อยจะเป็นอะไรครับพี่ไม่รักผมหรอครับพี่ จูไปมานัง
อะไรอะไรอะไร เออไอ้ไอ้
ยังไง ยังไง
อะไรอะไรเย้
เออ
เย้
เหมือนกันนะแค่แค่เหยื่อหรอกูเท่านั้นนะครับไอ้น้อง ดอนเกอ
เวลาบูทเลยกูบูท
บูไปไหน
เออกูจ้า
มึงจะบูไปไหนไอ้น้องมาอยู่กับพี่ดีกว่าเออ
อยู่เรียวกันผีเลย
นั่นแหละครับไอ้นางอีกคนนึงอืมมาดี เฮ้ยชนะแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเหลือคนนึงคนสุดท้ายเหยื่อคนสุดท้ายของเรา ในค่ำคืนนี้ไอ้น้อง
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว
กูมาแล้วอืมมาป่าอืมเฮ้ยเดกูเหรอมันเป็นเดกูนี่หว่าเชี่ยมันกำลังใช้ไอ้นี่เหรอสมัยของมันอะ พลังของออไม้โอ้ย
โดน
มันกำลังใช้พลังของออไม้อยู่เปล่าเชื่อดูมันจุกดิเฮียคุณผิวผิวเกินไปเดกูคุง
เฮีย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้ยผิวเกินไปพี่ เวอร์โอ้ มาฟากู ลูกน้องกูอยู่ไหนหมดโอ้โห
เฮียโอ้จุกโหดโคตรโหดอ่ะเย็ด
โอ้โห โหไปพี่เรากูดักหน้า แล้วกูหลักหลัง สวัสดีครับไอ้น้องอืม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 
อะไรอ่ะ Free for all หรืออะไรติดเชื้อ
คนเลือก competitive อะคืออะไรมีภารกิจเหรอ competitive อะใช่ป่าวะ
น่าจะใช่นะ
ไอ้ competitive มันมันไม่รู้เป็นหมดอะไรเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีว่าผมก็ไม่ได้เล่นทั้งหมดไงสรุปเราได้หมด competitive ดูดิจะได้หมดอะไรวะรอดู
หมด
เฮ้ยมันมันไม่ใช่จะได้หมดอะไรหมายถึงว่าจะเล่นยังไงเป็น tracker วะ
อุ้ย ทำไมกูเป็น tracker
โอเค
โอเค
อ๋อคือเราต้องแปะสีฟ้าปะ
Yes, sir.
นี่ ไล่ล่าเลยมานี่น้องไอ้พวก runner มานี่สิ
ก็มาดิว่าไงพวกละเนืองหลายมันโดนกูแปะแน่เอี้ย
อื ม โดนล่าเลยเฮ้ย ช่วย
เฮ้ยมันปีนบันไดโอ้โหโคตรเก่งเลย
ไอ้พวกนี้แม่งโอ้โหจูโคตรเกินพี่
จูเหรอ
อืม จะแปะกูได้หรือเปล่าน้องไปละเฮ้ยกูติดกูติดอืมยัง ลงเลยรอช่องกันน้องเจ๋ง
กูวิ่งกูวิ่งยับกูวิ่งยับกูสาวตีนกูสาวแบบว้าว
ฮึ หุยหุย
ไปเฮียเกือบไปแล้ว
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกับโดนเลยน้องจกต่อมีเวลาจกอยู่กับโดน อื
เออเออเออ
ม จกโหจกโห
อุ้ยกูจุกยับกูจุกยับกูโคตรโหดกูกระโดดอืม
เบอร์ไปพี่ ใจเย็นพี่ แล้วกูหลบจริงกูรอดเลย
เฮ้ยกูเกือบ อืมอื มกูรอดอยู่กูรอดอยู่ชิคกูโคตรโหดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกูทีเฮ้ย
ว่าไงพี่ มันแล้วมึงไปบัฟเขาทำไม
เชี่ยผมอยู่ที่ที่ปลอดภัยมากเลยพี่ตอนเนี้ย
ตรงไหนวะ
คือไม่ต้องทำอะไรเลยมีแค่ยืนเฉยๆอ่ะ
เวอร์ไปพี่ เนี่ยต้องเป็นที่ที่ดีๆแน่นอนจริง
ข้างบนนะพี่ลองเงยหน้ามาดิ
ไหนวะ ไม่เห็นอะ
มาแล้ว
แต่มึงบอกว่าที่ที่ปลอดภัยไอ้เหี้ยพูดยังไม่ถึงกี่วิเลยอืม ตอนนี้ น้องชายคิดถึงพี่ว่ะน้อง
เออ เออเออ
อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเออ เออ
เอ้ย
เฮ้ยกูยังรอดอยู่เฮียเอาเลยกูเอ้ย
อื มอืมมาแล้วสี่วิโอเคกูไปแล้วครับน้อง
เรียบร้อย กลิ่นชัยชนะหอมฉุย
วู้ เนี่ย
เออพระราชาพระราชาโอ้โหโอ้โห
อุ้ยมาแล้วว่ะ โอ้โหคนเขาอยากเล่นจริงเนี่ยหมดราชา
โคตรขาดอ่ะ เออกูอยากเล่นนี้กูอยากแบบ เข้าใจความรู้สึกของเป็นเอ่อคนดังอ่ะแบบทุกคนอยากไล่ล่าหาคุณ
อืม โอ้โหแบบว่า เอฟ ซี ลอยล้อมอะไรอย่างงี้ปะ
ห้าสี่สาม
โอเคไอ้น้อง
เออมีคนเป็นมีคนเป็นใครใครทุกคนมีสองคนอ่ะมีสองคน
อืม ไม่บอก
เอออย่าบอกนะมึงได้เหรออ่า
ไม่บอกอืมโอ้โหข้างล่างโคตรเยอะ
อะไรอะไรกูมาแล้ว
อะไร อืมแยกล่างไอ้น้อง
อะไรอะไร
อะไรล่ะ แล้วทำไมแล้วทำไมเฮ้ยไล่กูได้หรือเปล่า จับกูได้ไหม
กูมา
มึง กูไปแล้วจะไม่บอกกูผลักมาเนี่ยไอ้เหี้ย อืมจุกเลย
จุกอะไรมึงจุกอะไรเฮ้ย
เออ อุ้ยกับโดนดิมันดัก
เฮ้ยมึงหมักกูทำไมเนี่ยมา
อืมอู้กับโดน
ของอะไรของอะไรของอะไร
ใคร ของกูไป อืม เดี๋ยวลาทวงของกูคืนเลยน้องอุ้ยเด็กกูด้วยแต่
เฮ้ย แล้วมาของกู เอาคืนกูมา
อืมของรักของข้าไอ้น้อง
เออของรักของข้าไปใหญ่ ใหญ่ มึงโดดร้องโดดร้องไอ้
โอ เค ถึงเวลาก็สินะโอ้
ถึงอะไรถึงอะไรมึงถึงอะไรมึงถึงอะไร
ไอ้เหี้ยมือกูสั่น
ไป
มือกูสั่นมือกูสั่น อื
มึงจะไปไหน
มมึงไม่บอกไงน้องบอกก็รู้ดิเฮ้ย
อืมเว้ยมีคนโดนมีคนโดนเรียบร้อยเรียบร้อย
เอาหมวกกู
เฮ้ยจูเก่งของมึงอะ
โอเค
เออเออ
เอามาดิน้องมงกุฎของนายฉันขอแล้วนะ
เฮ้ยยังมันตีโดนได้ยังไงวะ
อุ้ย อุ้ยกูโดน้
ไอ
ข้าไปอ่ะโอ้เด็กกูเอาไป
มาดูมาดูมาดูเออใช่ไอ้กูไว้
อืมกูดักหน้าเลยน้อง
เฮ้ยวิ่งไปไหนอยู่นี่
เฮ้ยโอ้โหแล้วดูมันจุกโอ้แล้วมันผิว <laughs> ผิวเกินพี่เอามงกุฎกูไปแล้วพี่ผิวเกิน เกินไปไหมเฮ้ย โอ้โห
เกินเลยกูรู้เลยไอ้เหี้ยมาได้ไงว่ามึงเก่งเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
พี่ได้เป็นคนดังอย่างพี่ผมรอพี่เป็นคนดังอยู่นะพี่
พี่พี่ขอจับมือหน่อยพี่พี่
อืม
จับมือหน่อยไอ้
อืมขอจับไปโอ้ยไม่ได้เหมือนคนได้พอดี
จับมือหน่อยพี่เออ
ไม่ถึงไม่โดน โอ้โหนี่มันโคตรเก่ง
เชี่ยเก่งกันจังวะ
พวกพี่หลักเก่งเกินไปพี่อุ้ยมันเมื่อกี้มันหลบกูอืมกูขอทวงของของรักของข้านะของของกูคืน
อืม เราจะทำเปี้ยงไม่โดน
อื มกูไปแล้วไอ้น้อง
มึงจะไปไหนไอ้
อุ้ยสิพี่สิพี่สิพี่
พี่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 ไอ้ใหญ่ไอ้ ไม่โดน
สิพี่น้องสามอุ้ยกูโดนเฮ้ยกูโดน
ไอ้ไอ้
กูโด นเอ้ยกูโดนตัวดอกสุดท้าย โอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมเลยสำหรับ map ของ untitled tag game แล้วก็ผมถ้าใครอยากเล่นแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยนะครับผมนะส่วนใน อี พี นี้เอ้ย ส่วนในใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะก็
จริงจริงชาวลงชมพูก็อย่าลืมด้วยนะครับน้อง
จะได้ไม่พลาด <coughs> ช่องน้องชมพูกดทกไม่ใช่กดไลค์กดไลค์
เอ้ ยถูกอะไรเอ้ยเอ้ย
เอาแล้วผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ